ครับ เอาอีกมาอีกมาอีกหาอีก หาอีกหามาอีก ต้องเอาได้ใสมากได้ใสมากได้ใสมาก ใสมากได้ต้องเอาได้ ฝั่งนี้เป็นป๋าแหลมและแบ็งค์กิ่งแก้วนะครับฝั่งนู้นปีโป้และป๋องบ้านเอื้อนะครับ แลกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับหัวแปรนะครับ ปีโป้กับป๋าแหลมนะครับ หาสีเลยหาสีเลยหาสีเลย
เอาเงินไปซื้อเบียร์มาไปนั่งใส่ผู้เดียวใส่พ่อเตะตะกร้อมิแต่ที่พาหมูเสีย
ลักจับผู้เดียวบ่ถึง นมยังกินถิ่ม200เด้ เราไปเอกจับมันฉลาดมันจับพันมันถิ่มคอยหาเด้ กูจับมันถิ่มเนาะ
ทีมแทงบักน้อมก็แบ่ง
เดียวมันนึกมันใส่มันสูงเลย เอาผู้เดียวอะชนะ
เขายืนผู้เดียวเสีย
คิดเสียเสียน้ำกันนะ ถิ่มนั่งผู้เดียว หาที่800มันต่อปลากรอบขอ400มันให้
ป๋าฟังก่อนผมถามมา เบิ่งแล้วผมจะถามก่อน ผมต่อมา800ไอ้แมนเอาน้ำผมบอ เขาจับเสมอมาแล้วมานี่เพราะไอ้วิทย์ได้เสือกมาขอให้ที่ให้แล้วบัดเนี่ยผมมั่นใจผมก็ให้แล้วเดี๋ยวถามกันที่แรกว่าสู้น้ำกันแม่
ผมมีเตะบ่ มีเตะบ่ เอกก็มาเอาเตะมันดิหรอ เอกก็มาบ่เห็น กี่เดือนเลย
แค่ไหน
เตะแพ้ไหนมันเห็นแต่ปีนึง
อ๋อสอง
เออ2-2เลย
เอกกับ
เออก็เตะ ออกไป
ยก
เตะก็ประกาศ เตะก็ประกาศ โอ้ยขนาดผมบอกปกป้องเนี่ยนี่บอกแค่ประกาศนะ
เฮ้ยขอต่อพันเดียว ไอ้น้องบอกว่าถึงขาผมจะหักถึงนิ้วผมไม่หักนะครับขาสอง ถึงขาผมจะหัก
เป็นหน่อยก็คนเถ่า
เปิดออกหัว
เมื่อย เมื่อยเนี่ย
ที่แมนเขายืน
โอ้ไม่ได้ข่าวก็ปาตีพ่อเราเหมือนหรอก
แล้วนอนไป
ให้ประกันพอกันนะเสาหนา
ที่เก่าหนาตีเก่าพันร้อย
พอไปคนตัวข้ามด้วย
ตอนนี้ปักโกมาปักโกมันกำลังเตะเลยตอนนี้ เดียวนะก็ไปนะ เตะห้องใส่อย่างเดียวยังไม่เตะ เอออะไรก็บอกกันเนี่ยเขาดีเขาจะไปเล่น โอ้แล้วเสือแม่เนี่ย
ให้ลูกพูดกันนะลูกพี่ลูกน้องมันนี่ลูกน้องเฮ็ดเงินให้ได้เลย
โอ้ยยายาคู่กันเลยแห้งนะ มันไล่ใส่
ไปแม่เขา น้องตัวเขาทาเจ้าเรือน่ะ
นั่นนั่นนั่น เอาแก้บ่
แต่เย้าแม่
มันเอาแบกมันบน มันแกว่ง มันยกมันบน
บอ ตีบวกมากแต่อยู่แต่ประกันมาเดินสิไปเงียอยู่นี่มันเปิดบ่ไหวเลย
แล้วเกี่ยวกับจริงนะว่าเราอยู่กับเราแก่มา ไอ้นั่น ไอ้เดือ
ธรรมดา
ที่ผมมา
เกี่ยวเล่นง่ายบ่ตัวใดยกธรรมชาติ
แหลมกับเปี้ยนเตะเก่งไงแหลมเตะ แหลม มันเตะ
ใช่เปิดของใต้
มันใส่ความดีไง
ตัวยกยกขวายกเอกที
เดี๋ยววะ
แย่ว่าเอียงไปจับไม่ได้ใส่ขานออกแต่เป็นพัน
เอาอีกเนี่ยอาทิตย์ก่อนอ่ะผมไปหอดเครื่องทางเลยนะให้
ไปขานออก
คนตก
กล้าเล่นกล้าดัน
เดี๋ยวไปใกล้เสมออีกตั้งหาก แค่นี้ใสขนาด
พันหยังมันหนาลาเหรอ
จากนั้นว่าผมได้ขานอกเสมอมาเป็นพันเลย ยังนิสัยมากเลยนี่
แล้วมันเล่นทางแม่นหรอก
ยังนิสัยมากเลย
เอาพูดตรงๆว่าเขาร้อนร้อนบ่ร้อนมาไหนจนเขาบ่กล้าเล่นฟังบักแม่น อย่างนั้นมันหนีหลาย จนเขาร้อนอ่ะ
แบงค์เปิดเข้ามาครับไหลเข้ามาครับ
ไม่ยิงไม่ยิงกัน
บาแหลมมงบองเปิด
แต่ 82นั่ง
ไหล
นาเครียดอยู่
เนี่ย กันน้อยลายยโสเอาบกฟองยกเดี๋ยวไม่ได้เกินแล้ว
เนี่ยปีโป้คู่กับป๋องก็ไม่เตะ
ตอนแรกเราไปยิงเพื่อนกูนึกว่าป๋องกับน้อย บาสิเตว่าเดือกับน้อยกันโอ้ ออกจากนี้ก็ไปไทยประกันเลย บ่ได้ก็ต้องไปหาเรียมที่เขาไหวตัวอย่าไปเตะหลาย
แมนมาผีเนี่ยมือเนี่ย
เตะไปน้ำนอนเป่าไปน้ำ
ฝากไอ้ผมไปนะผมคนได้เดินสายไม่ได้ชุด
<laughs>
เดี๋ยวผมเอาไอ้ผมไปแทน
เดี๋ยวดิ
โอ้ยตัดผมไม่ได้น้องตัดผมไม่จำไม่ได้
งาน มาตอนแรกกูนั่งอยู่ตั้งแต่กูจำไม่ได้บอกหัวแดงไปใส่บ้า
ผมก็เลี้ยงโดนนี่ตอนเรายางมา ว่าไม่ได้เมีย ตอนเราขี่รถมา
ตัดผมบอกไม่ค่อยเลย
หัวกับเปียกที่เก่านะ บ่มีผมกับเปียก
เปียกมันเปียกท่าเนี่ย
เปียกเปียกเปียกแล้วมันบ่แห้งง่ายบ่
หาเลี่ยมจุดจับเหลี่ยมไป หาเลี้ยงใหม่
นั่นเด้พ่อใหญ่ต้นนะฮะ พ่อใหญ่ต้นนะแล้วไปหาต้นโยกอ่อนๆมานะบ่เอาพ่อใหญ่แตงอ่ะ เขาพูดเลยแล้ว
พยาแดง
ปาตีเจ้าไปใช้รองเท้าไปตาเจ้าเด้นี่ ปาตี
นะ
ใช้รองเท้าไปตาเจ้าเด้นี่
ไหนล่ะตา
ไปเตะ ว้าย
ร้อยนี้แล้ว ตาแดงน่ะร้อยนี้
จักแล้ว ไปเขาเตะไปก่อนเขาเตะขับไปก่อน เปิด
ตาเท้าแดงไปใส่สัตว์
ไปเลี้ยว
เราไปแผงบ่เราจะเตะให้พวกเราเอาผู้ไม่ยก เอาเพียเดียวกันแผงมาเลยนี่ต้นน่ะ ต้นไผ่ใส่เยี่ยมบุญ เอาไปแว่นอะไรไป นี่เอาแผงยก
ไปน้ำกันไหลเนาะ
หมายว่าสิเก็ตเท่าแท้เขาได้เตรียมเหมือนว่าตีกัน3-2
บังไหลเข้าไปครับ ยอดไม่ผ่านนะครับ เอามองมาครับ ออกครับลูกนี้ครับ ตรงนี้เป็นป๋องและปีโป้บ้านเอื้อนะครับ
ตะแวนกับ
ฮะ
ตะแวน ที่เป็นทีมตะแวน
ให้ครับพ่อใหญ่เสียดำก็ได้นี่ ครับต้นก็ได้พุ่น หาแต้มซ้อมกันผู้เฒ่าว่าสั่น
เตะที่สอนล่างที่สอนล่างไปต้นไปเลย ตีหัวตีแตก
เอ้ยยังเอาเข่าบางสลงกันดีกว่าไป เพราะว่าเขาบอกว่าพวกเทพราผมเนี่ยกล่าวว่าพวกเทพราเขามา พวกเทพราเขามาพวกสวรรณภูมิเขามาว่าสั่น กล่าวบอก หานั่งเล่นกินเบียร์จับข้านอกตัว ไม่ได้ไปเตะ โอเคครับ
เตะได้ผมเตะได้วันเสาร์มือเดียวแค่นั้น
แบงค์เปิดไม่ออกครับ 11-4ครับ เห็นว่าผมร่วม เออ เอาบุญเด้อ
เอาน้ำกระท่อมในกลางนึง
เออ
เอาดิกักนึงเฮ้ย
มาแล้วใสมากว่ากูเตะกับเรากูบ่ได้ มันว่ามันได้เป็นพันหุ่นนะ ผมจับข้างนอกแล้วก็เสมอได้1,000
แม่นไหน แล้วกูว่าแม่งให้เจ้า
บอกเอกเอกเอก
เลยลงลำสองคู่ตลอด
ไป
ก็ได้ของเดียว
เตะตัว มา
เอาเฮ้ย
เตะกับมัน
เฮ้ย นั่นคือแสดงถึง เบียงเบียร์ฟิว ออกมัน ไปดูดออกมันสาเบิ้ง ว่าแล้วผมลิ้นเราเขากินมันขึ้นนี่เด้ ออกไก่ออก
ภาษาแตก
มันสาแตก
ภาษาอยู่มาแค่ภาษา ว่ากินเบียร์กินเหล้าแล้วภาษาไปเจอเราเขาแค่ระบาวแดงเขาบอกดิ้งดองเนี่ย สินขาดเลย เจอเราเขาแค่ระบาวแดงเขาบอกดิ้งดอง เอามันสังคมอย่าไปหา
ผมไม่ข้ามรองเท้า มาเนี่ยสนามมันว่างเนี่ย
แล้วบอกเขาไปแล้วไปว่าทำบุญ
มาแล้วจะได้เตะให้เอาไว้ไปต้องหมานไป
ไปสอนกับหมาน
มัน
หมานกัน
คุณหมานนะ คุณหมานอะไรเนี่ย
หมานกันมันหมานกันพนันนี่เราเนี่ย
เอา ได้ พี่เนี่ยให้ว่าอะไรวะพี่ไป50 บาทก็พอแล้ว ตายตายตาย พี่ ก็ทำไมออกครับปั๊บแบงสองคนเหรอ
ไปกันแล้วพอกันได้กัน
คอย
ตีไอ้ต้นมาว่า บักเอกยกให้เราเจ้าบักแม่นยกให้บักเอก
บ้าบ่เอาเอยกได้จังไดอะ
หัวแปด
เออเอาเอยกได้จังไดเอาเอยดีกว่าเบิดทุกคนอยู่นี่